ไง สวัสดีครับทุกคน วันนี้กับผม mzg channel กันอีกแล้ว โอเคครับ เรากลับมาอีกแล้วกับเกม Dissidia 012 Final Fantasy เห็นมีคนชอบเยอะนะครับ ก็เลยลองมาเล่นดูอีกครั้งหนึ่ง คิดถึงบอดี้โลกันไหมครับ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายละ เดี๋ยวค่อยไปเล่นบอดี้โลกลับไปเล่นบอดี้โลอีกครั้งแล้วกัน โอเคเสียเวลา ไปเลย หมดเดินมาแล้ว50 normal โอเคครับ คลิปที่แล้วเล่นเทอร่าไป เทอร่าเป็นฟอร์ด มีคนชอบกันมาก ผู้หญิงนะ <laughs> โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวไหนดี มาเล่นตัวนี้ด้วยกัน Jecht เลย <laughs> ไม่รู้ครับ ชื่ออะไรไม่รู้ อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เป็นพ่อของ Tidus นะครับ ในภาค 10 ผู้ใช้ไฟนั่นเอง โอเค ดูท่าก่อน สายท่า ปึ๊บ ลุกเปลี่ยนได้ไหม ลืมไป ไม่มีลุก ต้องไปซื้อลุกครับ ผมไม่มี <laughs> ไม่ได้ไปซื้อลุกมาเลยเนี่ย ซื้อ skin เอง โอเค ไป Jecht เรียก Jecht แล้วกันเนาะ ปิ้ง Jecht ฟิเลียนรอบวัน ตัวร้ายภาค 10ปะทะ ตัวเอกภาค 2 นายคงทำให้ฉันสนุก มากชนะ เฮ้ย อะไร ขวานเหรอ เอ้ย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  โอ้ยอ้อ เรียบร้อย โดน ซัมมอนของฉันไป ป้องกัน ก็ยัง ไอ้เชี่ย โอ้ยโอ้ย ธนูไฟโอ้ย จะปึ๊บ นะขังแสง อ้า โดนมาส่งเคราะห์ให้อีก เอ้ย เอ้ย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 ไม่ยัง หัวแข็งโอ้ย เอ้ย เอ้ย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 ไปยัง ชิงเรียบร้อย มันตีแรงมากอะ ตีทีละ300อ้า เอ้ยโอ้ยเฮ้อ อ้าย ชืบหลบได้เอาไป ดาบของฉัน มันแข็งแกร่ง Tidus Tidus ช่วยพ่อด้วย นี่ โอ้ยอ้อเฮือ อ้อเฮือเดี๋ยวไปโลแตกไปซะ โดนแย่งไปซะละ เออ ช่างมัน เฮ้ย เฮ้ย อ้อย เฮ้ย แกยังไม่เห็นท่าไม้ตายแท้จริงของฉัน เฮ้ยจ้าชิวชิวจ้าชิวจ้าจ้าจ้า อ้า เฮ้ยเอ้ยโอ้ยเฮ้อ อ้า โอ้ยโอ้ยอ้า หมดกัน เป็น พ่อของนักรบภาค10ทำไมถึงกลากเยี่ยงนี้ เฮ้ย ปวดคอ ขอยามองหน่อยปวดคอ ตัวร้ายนี่จะมีเสียงตอนวิกตอรี่ไม่เหมือนกันนะครับลองสังเกตดู โอเค พี่คราว ภาค7ปะทะ Jecht ภาค10มาเลย แอคแท็กบวก40ง่ายพวก เอ้ย ไงพวกเก่ง เอ้ยเอ้ย มายัง โอ้ยป้องกันได้ เรียบร้อยเดี๋ยวสมมอนว่าทางไป โอ้ยอ้า เฮ้ย รู้สึกเกมจะแหลกด้วยนะเนี่ย เฮ้ย หลบเก่งสุดจริง โลแตก ไปซะเพียง เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยป้องกันได้โอ้ยโอ้ยออมิสลัดเดี๋ยวโอ้ย อ้า ลงมาแล้วขึ้นไปอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปยัง เพียง เติมแจ้งเตือนมาแล้ว ไปเอาทางแสงก่อน อุ้ยชึบโอ้ยโอ้ยเฮือ เอ้ย เอ้ยเออ มีเสียงเพลงซิปิลอสด้วย อ้อ ที่คราวนี่ สู้ยาก เอ้ยเปี้ยง เอ้ยชึบปึ๊บ เฮ้ยเอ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 ้ยไปยัง แตกปิ้วเอ้ย เรียบร้อยโลแตก เอ้ยซ้ำ จึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นไง ปล่อยพลังออกจากสมอง เย้ย ชัดชัดชัด ขึ้นมาไหม ขึ้นมาสิ สงสัยมันไม่ขึ้นมาให้โง่ไงเฮ้ยชอชื่อจู้จ้าพี่ เฮ้ยหลบได้ นี่เออ โอ้ย ไม่น่าเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อันที่เป็นตัวที่ชอบแท้ๆ แต่ทำไม ถึงเล่นกลากอย่างนี้ เรียบร้อย X โหมดเราเต็มแล้วครับ เดี๋ยวจะโชว์ท่าให้ดู เอ้ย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  โอ้ย เอ้ย เอ้ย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 จะไปยัง เอ้ย โอเคครับผมขออนุญาตมีเสียงหางจิ้งจกนะครับเอ้ยเอ้ยจะ ไปยัง เอ้ยอ้ออ้อ ตัวร้ายนี่เวลาเปลี่ยนร่าง X Mode ปุ๊บ มันจะมี เฮ้ยร่างมันจะเปลี่ยนนะครับ อ้อ Tidus ช่วยพ่อด้วย Tidus อยู่นู่นเดี๋ยว X Mode เราจะหมดแล้ว ต้องรีบใช้รีบใช้ เอ้ย เอ้ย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  671อิช ชอ เกตเอ้ยอีกครั้งหนึ่ง ไม่ทัน2,940 ฮ่า พอแก่ปุ๊บ ของตรง <laughs> กระดูกนี่ก็ไปกันหมดแล้ว Jecht ปะทะเคฟกา ตัวร้ายจากภาค อยู่ในกลุ่ม Chaos นะครับ กลุ่มชั่วร้ายเอ้ยเอ้ย ส่วนไอ้พวกคลาวเมื่อกี้อยู่กลุ่มของคอสมอสเอ้ยเอ้ย เคฟกาอยู่หนีไปไหน เอ้ยชาชิวชิวชาชิชาต่อ อ้า เฮือ ปีกมันแข็งมาก โอ้ยป้องกันได้เอาว่าปีกอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าใกล้ไปไม่ได้เข้าใกล้ ไปไม่ได้แล้ว เปี้ยง เข้าใกล้มากก็ไม่ได้เอ้ยปีกอ่ะ ไป เฮ้ยชาชิวชิวชาหลบได้อีก เอ้ย ยืนนิ่งเลยแกเหมือน ป้องกันอะไร เฮ้ยชิงชงชิงชงชิงชงเปี้ยง สปีดฉันเหนือกว่าเว้ย เฮ้ยป้องกันได้สายฟ้า แกไอ้โอ้ไอ้ เฮ้ยหลบได้เป็นไงสมกับเป็นพ่อของtidus ไอ้ เฮ้ยชิงชิงช่องชิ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 งเปี้ยง909เดี๋ยวโล่มันจะแตกแล้ว เอ้ย โอ้ยโอ้ยอ้า เล่นอะไรของเราเนี่ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้า ปิง โอ้ยเดี๋ยวโล่แตกแล้วโอ้ย ไป โล่ มันเอาไอ้กาน้ำมาเหรอโอ้ย ป้องกันได้แต่ไม่ทั้งหมดเอ้ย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 เปี้ยง ชึบโอ้ยป้องกันได้แต่ไม่ทั้งหมด เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหักมุมอย่างนี้ฉันได้เปรียบ เอ้ยชึ่งชึ่งช่องชิงชึ่งชิงเปี้ยง ขึ้นมา เอ้ยเพียง คือสมอยไม่ทักกระทำเปี้ยง ขึ้นมาเคฟก้า ไม่ขึ้นมาฉันลงไปหาแล้วนะ เปี้ยง เอ้ย ฮึบ ปิงกดเอ้ย ไม่ใช่อีกแล้ว ครั้งแรกที่ทันนะครับ แต่ครั้งที่สองนี่ไม่ทันเลย เหนื่อย กระดูกกระเดี่ยว <laughs> กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยจะดีนั่นต้องมาสู้อีกรอบโฟกราแลนปะทะ Jecht ตัวร้ายจากภาคแรก ตัวร้ายคลาสสิกที่สุด ให้อยู่ในทีมของคอสมอสไม่ใช่ Chaos พวกเดียวกันนั่นแหละเอ้ยเอ้ย โอ้ยเอ้ยหลบได้เว้ย เก่งพอตัวครับเอ้ย อ้า ไอ้นี่มันตีไกลได้เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เอ้ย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 เปียง เอ้ยชอชิวชอชิวชอชอเปียง อ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เปียง เอ้ยชุบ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  เอ้ย เอ้ยเออ เอ้ยชอชิวชอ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  ไปเอาระฆังแสงก่อนชึบ ระฆังแสงสี่ระฆังแสงสี่ปีกชึบ เป็นระฆังแสงที่เยอะที่สุดแล้ว เพียง ฮอนโด อะไร อะไร เอ้ยอ้ออ้อยอ้อยอ้อ เอ้ย เอ้ย อะไรถ้าแกตีไกลแต่ไม่มีผลตีใกล้ ชอชิวชิวชอชิวอดได้ไงเนี่ย ไม่รู้หลบได้ไงไม่รู้ โอ้ยอ้าโอ้ย โอ้ยอ้า ไอ้ เรียบร้อยไอ้ไปยังฮีดัส ลูกไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไปตามเมียมาช่วยอีกทีได้ไหมไอ้ เออโอ้ยอ้า ไอ้เอาป้องกันได้อ้า อาควาชิวะฮะ เอ้ย เออโอ้ยป้องกันได้แต่ไม่ทั้งหมด บาสเหรอ พระเอกจากภาค5เหรอ ไอ้เอ็กซ์โมด ไปยัง ไปยัง ชิงเอ้ยหลบได้อีก เอ้ยหลบได้อีก ชิงหลบได้อีก โหดไปแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยอะก็ว่าจะไม่โดนแล้ว จิ้งจกมา สวยแล้ว perfect ด้วยอ้าอ้อยอ้าเฮือ อ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว1,900อาจจะตายเพราะกลายเลนไม่ได้ เด็ดขาด เอ้ย เฮ้ย เอ้ย Tidus ไปยัง ต้องสู้ถึงที่สุดเว้ย โดนแยกไปอีกแล้วไอ้ไอ้เพียงเพียง ไอ้ อ้า ปวดคอ โอเค มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเปียง เอ้ยเจ้าหลบได้อีก วันวอย เอ้ย เปียง เฮ้ย เฮ้ยหลบได้ เอาไป เอาเฮ้ยหลบไม่ได้ อะไรอะควาชิวอะไร บอกฉันทีได้บ่ เฮ้ยหลบได้ เอ้ยเอ้ยไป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 เปียง ชึบชึบปั๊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 บเปียง โลแตก ชึบอีกทีหนึ่ง เสริมให้ เอ้ย ชึบ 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 ไหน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 มันอยู่ไหน อยู่นู่นเหรอ เดี๋ยวไปหาถึงที่เลย อิ๊ยอ่ะอิ๊ยเอ้ยเอ้ยปีปั๊บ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 เปียง เฮ้ยหลบได้ไอ้ไอ้ปั๊บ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 เปียง เฮ้ยหลบได้อีก เฮ้ยหลบได้อีกเฮ้ยหลบไม่ได้ แถมให้เอ้ยเหลือแค่หนึ่ง แค่นี้ก็รู้ผลแล้ว ต่อ เฮ้ยหลบได้เฮ้ยปั๊บเฮ้ย ดูละหาพุ่งคืออะไร เฮ้ย เฮ้ยชอชิวชอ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  มา เฮ้ย Tidus เฮ้ยชอชิวชิวชอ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  เฮ้ยชอชิวชอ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  เฮ้อน่า ถ้าไม่ตายตี เฮ้ยพุ่งใส่เปียง เฮ้ย เหนื่อย ขออยากกินหอมหน่อย ไม่ไหวแล้ว ลูก ไม่อยู่ โอเคครับรอบ5ปะทะ Emperor ตัวร้ายจากภาค2เก่งพอตัว โอ้ฉันเห็นนายทำอย่างนั้นรู้สึกละอายใจ <laughs> ละอายใจจริงๆเอ้ยจ้อ ชึบปุ๊บ อยู่ข้างบนเหรอ ขึ้นไปหา เอ้ยเอ้ยเจ้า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  เจ้ายัง จ้อจื้อจ้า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 เปี้ยงรู้สึกว่ามี DLC ของตัวนี้ด้วยนะครับโอ้ย DLC เป็นวอลเกรมอนอ้อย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 เออ มันมาอีกแล้วอ้อยอ้อยอ้อยเออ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  เฮ้ยแต่ผมลงไม่ได้ทำไมนะเหรอ เพราะว่าผมทำบ่เป็น โอ้ย โอ้ยทำไมกดไม่ไปวะ โอ้ยนี่สุดไปเหอะ เฮ้ยโลแตก แตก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 หนึ่งเปี้ยง เฮ้ยชิวชิวจ้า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  มันผลอะไรไม่ได้ ขังแสง โดนมันแย่งไปอีกแล้ว สมอนไม่ได้ใช้เลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยจ้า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 เปี้ยง เออ ตอนนี้ BRV แกกำลังลดลงไปเรื่อยๆเอ้ยเจ้าจื้อเจ้าจื้อเจ้าเจ้าเจ้า ลดไปเรื่อยๆเดี๋ยวแกก็ถึงจุดจบ เองนะ เออ เปี้ยง Tidus ลูกช่วยพ่อด้วย ลูกไม่ช่วยพ่อช่วยตัวเองก็ได้ เอ้ย เปี้ยง เฮ้ยปั๊บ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 เปี้ยง เดี๋ยวแย่งไปอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเราได้ไอ้ โอ้ย อ้า ไอ้ เปี้ยง อ้า ไอ้อ้า เดี๋ยวซ้ำอีก เฮ้ย ไอ้ ไรอ้อย อะไรกูน่ามาช่วยเฮ้อ อ้า อ้า ไอ้ อ้า เอ้ยเรียบร้อย ไป เฮ้ยชึบ ไอ้จะ เปี้ยง ชึบ แทงบอกเข้าหลบได้โว้ยแทงไป แทงไปหลบได้ หลบบ่ได้เออเหือ ไอ้ เฮ้ยชิบปั๊บเฮ้ยหลบได้อีก หัวไปแล้วเหือ เดี๋ยวโดนท่าเกลียมาโอ้ย โอ้ย อาจจะแพ้ไอ้เพลเลอร์งั้นเหรอ อ้า เออ เฮ้ยโลแตก เดมอนดัสเลย ไอ้ โจ้โจ้ชูโจ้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  โอ้ย เอาละครับ มาตัดสินกัน เฮ้ยหลบได้เฮ้ยชิง จบแล้ว ขอให้นายโชคดีนะ เรียบร้อยจบ น่าสวยมาก skin 2โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Dissidia 012 Final Fantasy วันนี้ <laughs> เป็นครับสนุกกันไหม <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับถ้าเกิดชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป โอเคครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับบายเย่ว้าว